ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของนี้ครับกับประจำวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายนของช่วงเช้าวันนี้ครับเรามา อัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเตรียมที่จะเปิดตัวสปอนเซอร์รายใหม่อย่างเป็นทางการครับก็คือในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้แหละครับโดยทางฝั่งของทางด้านเมืองทองนั้นครับได้ออกมาแจ้งกำหนดการครับเตรียมที่จะเปิดตัวสปอนเซอร์รายใหม่ของพวกเขาครับที่จะเปิดตัวในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ครับโดยสำหรับทางด้านเมืองทองนั้นครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะตำแหน่ง S Coach ที่ได้ดึงทางด้านโค้ชอุทัยบุญเหมาะเข้ามาคุมแทนที่ของโค้ชเบรียวอยู่รอบกีนั่นเองเลยครับแต่ถึงในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านเมืองทองนั้นครับยืนยันเลยครับว่าได้เซ็นสัญญาและเปิดตัวผู้สนับสนุนรายใหม่ประจำฤดูกาล 2023 อย่างเป็นทางการครับในช่วงบ่ายของวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายนที่ห้องแถลงข่าวของสโมสรครับภายในสนามของทางด้านธันเดอร์โดมสเตเดียมเมืองทองธานีนั่นเองเลยครับและสำหรับเกมต่อไปครับเมืองทองนั้นครับก็จะบุกไปเยือนลำพูน วอริเออร์ครับในวันนี้เลยครับวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้เลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่2ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านทัพค้างคาวไฟกันหน่อยครับเตรียมที่จะได้กุนซือชาวญี่ปุ่นครับมากประสบการณ์เข้ามาคุมทีมครับคาดว่าน่าจะประเดิมเกมที่จะพบกับทางด้าน PT ประจวบ FC เลยครับโดยล่าสุดเลยครับมีรายงานเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านสุโขทัย FC นั้นครับได้ประกาศแต่งตั้งทางด้านซูกาโอะ คัมเบะเข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้สอนคนใหม่หลังจากที่ทางด้านโค้ชชูศักดิ์ศรีภูมิครับได้ประกาศลาออกจากการทำหน้าที่ไปก่อนหน้านี้เลยครับและโดยกุนซือชาวญี่ปุ่นวัย 62 ปีนั้นครับเคยผ่านประสบการณ์การคุมทีมในประเทศมาอย่างมากมายครับอาทิเช่นนครราชสีมา มาด้า FC เชียงใหม่ FC อุบลยูไนเต็ดขอนแก่นยูไนเต็ดหนองบัวพิช FC และระยอง FC และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านสุโขทัย FC ครับก็จะเปิดบ้านพบกับ PT ประจวบ FC ครับในวันพรุ่งนี้เลยครับวันที่ 26 พฤศจิกายนครับที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่3ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของทางด้านสมาคมครับได้มอบให้ทางด้านมาดามแป้งนั้นครับจัดการเรื่องสัญญาของทางด้านอิชินั่นเองเลยครับและโดยทางฝั่งของทางด้านสมาคมนั้นครับยังไม่ได้พูดคุยและสัญญากับทางด้านอิชิครับโดยมีขณะเดียวกันเลยครับทางฝั่งของทางด้านมาดามแป้งเตรียมที่จะเจรจาค่าชดเชยสัญญาของทางด้านมาโนอีกด้วยเลยครับและในขณะเดียวกันเลยครับมีรายงานเลยครับว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นครับได้มอบหน้าที่ให้กับทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำครับผู้จัดการทีมชาติไทยครับเจรจาเรื่องค่าชดเชยสัญญาของทางด้านมาโน โพลกิ้งครับหลังแยกทางกันอย่างเป็นทางการเมื่อไม่นานนี้แหละครับและโดยนอกจากนี้ครับเรื่องของการเจรจา ระยะสัญญาของทางด้านมาซาทาดะ อิชินั้นครับว่าที่กุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยแล้วนั่นเองครับก็มีการเปิดเผยอีกเลยครับว่ายังไม่มีการคุยรายละเอียดว่าจะเป็นสัญญาระยะสั้นหรือระยะยาวนั่นเองเลยครับและสำหรับทางด้านอิชินั้นครับคาดว่าน่าจะเดินทางเข้ามาถึงประเทศไทยครับในเดือนพฤศจิกายนนี้เลยครับเพื่อที่จะคุยรายละเอียดและเซ็นสัญญาในการคุมทัพช้างศึกอย่างเป็นทางการเลยครับและส่วนที่ข่าวสารที่ 4 ครับเราไปอัปเดตความพร้อมของทางด้านการท่าเรือ FC กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านทางฝั่งของทางด้านโค้ชอ้นครับได้แข้งทีมชาติกลับมาครบครับรอที่จะประเดิมคุมทัพการท่าเรือ FC ลุยเกมลีกเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับหลังจากที่ได้จบโปรแกรมของทีมชาติครับก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันในศึกฟุตบอลรีโวทรีครับนัดที่ 11 โดยทางฝั่งของทางด้านโค้ชอ้นรังสรรค์นั้นครับก็ได้คุมฝึกซ้อมการท่าเรือ FC ครับเตรียมที่จะประเดิมนัดแรกหลังได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือของทีมอย่างเป็นทางการเลยครับ และโดยเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นครับทางฝั่งของทัพการท่าเรือ FC ครับได้ผู้เล่นกลับมาช่วยทีมกันครบแล้วครับอาทิเช่นประดิษฐ์ผาราฟานปูตอสสุวรรณบุรีรัตน์ซึ่งในช่วงระหว่างโปรแกรมทีมชาตินั้นครับทางด้านโค้ชอ้นก็ได้คุมทีมครับลงเกมอุ่นเครื่องมาอีกด้วยครับหลังเอาชนะนครปฐมครับในทีมร่วมลีกครับสูงสุดครับด้วยกัน3-0 ก่อนที่จะประเดิมเกมลีกนัดแรกนั่นเองนะครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านโปรแกรมในศึกบอลลีโวไทยลีกครับนัดที่ 11 ครับการท่าเรือ FC ครับเตรียมที่จะออกไปเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนครับที่จะคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาตรงครับณสนามของทางด้านสิงห์เชียงรายสเตเดียมนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปเปิดสถิติของทางด้านธีราทรกันหน่อยครับกัปตันทีมของทางด้านช้างศึกครับกับเกม 2 นัดที่พาทีมครับดวลกับทางด้านทีมชาติจีนและทีมชาติสิงคโปร์ในศึกคัดฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกนั่นเองเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านเพจช้างศึกนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยสถิติการเล่นของทางด้านโก๋อุ้มธีราทร บุญมาทันครับแข้งตัวเก่งของทีมชาติไทยครับกับการลงเล่นทั้ง 2 เกมในศึกบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 กลุ่ม 4 ทั้งในเกมที่แพ้ต่อทางด้านทีมชาติจีนครับ2-1 และเกมบุกไปต่อลมหายใจครับเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ครับ3-1 ทำให้มี 3 คะแนนหลังผ่านโปรแกรมในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยครับและโดยสำหรับทางด้านสถิติของทางด้านธีราทรนั้นครับในเกมที่บุกไปพ่ายต่อทีมชาติจีนและบุกไปชนะสิงคโปร์ครับมีสถิติรวมดังนี้เลยครับสัมผัสบอลครับไป 224 ครั้งเป็นอันดับที่ 1 ของทีมจ่ายบอลสำเร็จรวมครับ135 ครั้งครับเป็นอันดับที่ 1 ของทีมจ่ายบอลสำเร็จในพื้นที่สุดท้ายครับรวม 57 ครั้งเป็นอันดับที่ 1 ของทีมครอสบอลครับรวม 19 ครั้งครับเป็นอันดับที่ 1 ของทีมนำบอลกลับคืนรวมมาครับเป็น 11 ครั้งเป็นอันดับที่ 1 ของทีมสร้างโอกาสครับ4 ครั้งครับเป็นอันดับที่ 2 ของทีมและพาชนะรวม 2 ครั้งครับเป็นอันดับที่ 2 ของทีมนั่นเองเลยครับ และส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านกุนซือของลำพูนกันหน่อยครับอย่างทางด้านอเล็กซานเดร กาม่ากุนซือของลำพูน วอริเออร์ครับล่าสุดออกมาเปิดใจเลยครับว่าการเจอกับเมืองทองเป็นงานยากสำหรับทีมครับและเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านอาจได้ผลการแข่งขันที่ต้องการกลับมาเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับของทางด้านสโมสรลำพูน วอริเออร์นั้นครับเตรียมที่จะลงสนามในศึกบอลรีโวไทยลีกครับนัดที่ 11 ครับโดยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองในวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนหรือวันนี้นั่นเองนะครับและซึ่งโดยก่อนเกมนั้นครับทางฝั่งของทางด้านอเล็กซานเดร กาม่าครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าการพบกับเมืองทองเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ยากสำหรับพวกเราเพราะพวกเขานั้นครับเป็นทีมที่มีนักเตะเทคนิคที่ดีครับและมีนักเตะที่อันตรายหลายคนแต่การได้เล่นในบ้านครับท่ามกลางแฟนบอลที่เต็มสนามครับถือเป็นข้อดีได้เปรียบสำหรับทางด้านลำพูน วอริเออร์ซึ่งผมนั้นครับเชื่อเลยครับว่าพวกเราจะสามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้และก็จะเป็นเกมที่ดีสำหรับพวกเราเลยครับและสำหรับทางด้านลำพูน วอริเออร์นั้นครับก็จะกลับมาลงสนามอีกครั้งครับในศึกไทยลีกนัดที่ 11 ครับพบกับเมืองทองที่สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนวันที่ 25 พฤศจิกายนครับที่จะคิกออฟเวลา 20 นาฬิกาตรงเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ